ป้ายจากปลายนะฮะนี่ปลายผมนะครับป้ายเข้าไป นี่ ไม่ต้องติดหนังศีรษะนะครับห่างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรฮะเนี่ย นี่เสร็จแล้ว อันนี้รอยต่อนะครับ นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้รอยต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง ทามาหมดหรือไม่อยากห่อฟอยล์นะครับนี่เราก็จะทา ลักษณะนี้นะครับ ทามาเชื่อมถึง ถึงรอยเลยนี่ ง่ายๆ ไม่ติด หนังศีรษะเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่ ก็ทามาถึง รอยต่อพอดีนี่ครับด้านล่างเราก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ เน้นใช้ปลายแปรงนะครับเนี่ย หลังจากนั้นใช้มือนะครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ในการเกลี่ย เผื่อมันไม่ไม่ทั่วนะ โอเคเรียบร้อยนี่คราวนี้รอยต่อนะครับมันจะมีเหลือช่วงที่เป็น สีส้มอยู่นี่มันจะมีหลายระดับมันจะไม่เท่ากัน เราก็จะทาตรงนี้ ต่อมาอีกนะครับ นี่ครับเว้นปลายไว้เพราะเดี๋ยวปลาย ไม่ได้ทาละ ต้องไปล้างก่อนแล้วมาทำตรงนี้ จากนี้ ป้ายครีมลักษณะนี้นะครับทาลงอย่างเดียวนะครับ เว้นโคนด้วย ศูนย์จุดสาม มิล <laughs> และใช้หางหวีนะครับ กรีด ให้เป็นช่อนะครับบางๆครับนี่แล้วปัดเปิดขึ้นไปครับนี่แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาอีกครั้งนะครับนี่ นี่ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ทำทีละส่วนนะครับเนี่ย ก็จะ ได้สีผมที่เท่าๆกันนะครับ การฟอกก็จะง่ายขึ้นในฟอกผมสั้นก็ฟอกได้นี่ลงสีนะครับ นี่นะนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่บอล ไปกับสีเลยนี่ครับ เนี่ยตวงใส่ถ้วยนะนี่โอเค นี่ครับเราคน คนให้เข้ากัน อ่านี่นะครับคราวนี้เราก็ทาเลยนี่ครับทาง่ายๆครับเนี่ย นี่ครับ ก็ทาแบบนี้แหละ ทาแบบเหมือนตอนฟอกนะนะครับ นี่แล้วคราวนี้ให้เราแบ่ง แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้จะทาง่ายแล้วคราวนี้เราก็เปิดทาไปทีละ ทีละช่อเลยนี่จะง่ายครับใช้หวีด้วยได้ ไม่ผิดกติกานี่ นี่ครับ นี่แล้วคราวนี้เราก็ เปิดทีละหน่อยครับนี่แล้วเราก็ทากลับมานี่แค่นี้เอง นี่ครับ เวลาลงสีมันจะติดพร้อมๆกันนะครับนี่ นี่ครับ ค่อยๆตักครีมแล้วก็ทากลับมาครับ เนี่ยครับลองทำดูทำจนครบทุกส่วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะง่ายขึ้น
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer.
ป้ายจากปลายนะฮะนี่ปลายผมนะครับป้ายเข้าไป นี่ ไม่ต้องติดหนังศีรษะนะครับห่างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรฮะนี่ นี่เสร็จแล้ว อันนี้รอยต่อนะครับ นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้รอยต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องทามาหมดหรือไม่อยากห่อฟอยล์นะครับนี่เราก็จะทา ลักษณะนี้นะครับ ทามาเชื่อมถึง ถึงรอยเลยนี่ ง่ายๆ ไม่ติด หนังศีรษะเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่ ก็ทามาถึง รอยต่อพอดีนี่ครับด้านล่างเราก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ เน้นใช้ปลายแปรงนะครับเนี่ย หลังจากนั้นใช้มือนะครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ในการเกลี่ย เผื่อมันไม่ไม่ทั่วนะ โอเคเรียบร้อยนี่คราวนี้รอยต่อนะครับ มันจะมีเหลือช่วงที่เป็น สีส้มอยู่นี่มันจะมีหลายระดับมันจะไม่เท่ากัน เราก็จะทาตรงนี้ ต่อมาอีกนะครับ นี่ครับเว้นปลายไว้เพราะเดี๋ยวปลาย ไม่ได้ทาละ ต้องไปล้างก่อนแล้วมาทำตรงนี้ เดี๋ยวช่วงดูช่วงผมสั้นนะครับคราวนี้มันจะทายากนิดนึง แต่ให้เราทาอย่างนี้เลยนะครับสมมติเราแบ่งผมแล้วเนี่ยให้เราทาลงเลย ไม่ต้องใช้กิฟนะครับเพราะว่าผมสั้นใช้กิฟไม่ได้นะนี่ ป้ายครีมลักษณะนี้นะครับทาลงอย่างเดียวนะครับ เว้นโคนด้วย ศูนย์จุดสาม มิล <laughs> และใช้หางหวีนะครับ กรีด ให้เป็นช่อนะครับบางๆครับนี่แล้วปะเปิดขึ้นไปครับนี่แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาอีกครั้งนะครับนี่ นี่ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ทำทีละส่วนนะครับนี่ ก็จะ ได้สีผมที่เท่าๆกันนะครับ การฟอกก็จะง่ายขึ้นในฟอกผมสั้นก็ฟอกได้นี่ลงสีนะครับ นี่นะนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่บอล ไปกับสีเลยนี่ครับ เนี่ยตวงใส่ถ้วยนะนี่โอเค นี่ครับเราคน คนให้เข้ากัน อ่านี่นะครับคราวนี้เราก็ทาเลยนี่ครับทาง่ายๆครับนี่ นี่ครับ ก็ทาแบบนี้แหละ ทาแบบเหมือนตอนฟอกนะนะครับ นี่แล้วคราวนี้ให้เราแบ่ง แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้จะทาง่ายแล้วคราวนี้เราก็เปิดทาไปทีละ ทีละช่อเลยนี่จะง่ายครับใช้หวีด้วยได้ ไม่ผิดกติกานี่ นี่ครับ นี่แล้วคราวนี้เราก็ เปิดทีละหน่อยครับนี่แล้วเราก็ทากลับมานี่แค่นี้เอง นี่ครับ เวลาลงสีมันจะติดพร้อมๆกันนะครับนี่ นี่ครับ ค่อยๆตักครีมแล้วก็ทากลับมาครับ เนี่ยครับลองทำดูทำจนครบทุกส่วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะง่ายขึ้น
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer.
ป้ายจากปลายนะฮะนี่ปลายผมนะครับป้ายเข้าไป นี่ ไม่ต้องติดหนังศีรษะนะครับห่างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรนะนี่ นี่เสร็จแล้ว อันนี้รอยต่อนะครับ นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้รอยต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง ทามาหมดหรือไม่อยากห่อฟอยล์นะครับนี่เราก็จะทา ลักษณะนี้นะครับ ทามาเชื่อมถึง ถึงรอยเลยนี่ ง่ายๆ ไม่ติด หนังศีรษะเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่ ก็ทามาถึง รอยต่อพอดีนี่ครับด้านล่างเราก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ เน้นใช้ปลายแปรงนะครับเนี่ย หลังจากนั้นใช้มือนะครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ในการเกลี่ย เผื่อมันไม่ไม่ทั่วนะ อืมโอเคเรียบร้อยนี่คราวนี้รอยต่อนะครับ มันจะมีเหลือช่วงที่เป็น สีส้มอยู่นี่มันจะมีหลายระดับมันจะไม่เท่ากัน เราก็จะทาตรงนี้ ต่อมาอีกนะครับ นี่ครับเว้นปลายไว้เพราะเดี๋ยวปลาย ไม่ได้ทาละ ต้องไปล้างก่อนแล้วมาทำตรงนี้ เดี๋ยวช่วงดูช่วงผมสั้นนะครับคราวนี้มันจะทายากนิดนึง แต่ให้เราทาอย่างนี้เลยนะครับสมมติเราแบ่งผมแล้วเนี่ยให้เราทาลงเลย ไม่ต้องใช้กิฟนะครับเพราะว่าผมสั้นใช้กิฟไม่ได้นะนี่ ป้ายครีมลักษณะนี้นะครับทาลงอย่างเดียวนะครับ เว้นโคนด้วย ศูนย์จุดสาม มิล <laughs> และใช้หางหวีนะครับ กรีด ให้เป็นช่อนะครับบางๆครับนี่แล้วปาดเปิดขึ้นไปครับนี่แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาอีกครั้งนะครับนี่ นี่ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ทำทีละส่วนนะครับเนี่ย ก็จะ ได้สีผมที่เท่าๆกันนะครับ การฟอกก็จะง่ายขึ้นในฟอกผมสั้นก็ฟอกได้ นี่ลงสีนะครับ นี่นะนี่แต่เราก็จะใส่บอล ไปกับสีเลยนี่ครับ เนี่ยตวงใส่ถ้วยนะนี่โอเค นี่ครับเราคน คนให้เข้ากัน อ่านี่นะครับคราวนี้เราก็ทาเลยนี่ครับทาง่ายๆครับเนี่ย นี่ครับ ก็ทาแบบนี้แหละ ทาแบบเหมือนตอนฟอกนะนะครับ นี่แล้วคราวนี้ให้เราแบ่ง แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้จะทาง่ายแล้วคราวนี้เราก็เปิดทาไปทีละ ทีละช่อเลยนี่จะง่ายครับใช้หวีด้วยได้ ไม่ผิดกติกานี่ นี่ครับ นี่แล้วคราวนี้เราก็ เปิดทีละหน่อยครับนี่แล้วเราก็ทากลับมานี่แค่นี้เอง นี่ครับ เวลาลงสีมันจะติดพร้อมๆกันนะครับนี่ นี่ครับ ค่อยๆตักครีมแล้วก็ทากลับมาฮะ เนี่ยครับลองทำดูทำจนครบทุกส่วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะง่ายขึ้น
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer.
ป้ายจากปลายนะฮะนี่ปลายผมนะครับป้ายเข้าไป นี่ ไม่ต้องติดหนังศีรษะนะครับห่างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรฮะนี่ นี่เสร็จแล้ว อันนี้รอยต่อนะครับ นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้รอยต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้อง ทามาหมดหรือไม่อยากห่อฟอยล์นะครับนี่เราก็จะทา ลักษณะนี้นะครับ ทามาเชื่อมถึง ถึงรอยเลยนี่ ง่ายๆ ไม่ติด หนังศีรษะเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่ ก็ทามาถึง รอยต่อพอดีนี่ครับด้านล่างเราก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ เน้นใช้ปลายแปรงนะครับเนี่ย หลังจากนั้นใช้มือนะครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ในการเกลี่ย เผื่อมันไม่ไม่ทั่วนะ โอเคเรียบร้อยนี่คราวนี้รอยต่อนะครับ มันจะมีเหลือช่วงที่เป็น สีส้มอยู่นี่มันจะมีหลายระดับมันจะไม่เท่ากัน เราก็จะทาตรงนี้ ต่อมาอีกนะครับ นี่ครับเว้นปลายไว้เพราะเดี๋ยวปลาย ไม่ได้ทาละ ต้องไปล้างก่อนแล้วมาทำตรงนี้ เดี๋ยวช่วงดูช่วงผมสั้นนะครับคราวนี้มันจะทายากนิดนึง แต่ให้เราทาอย่างนี้เลยนะครับสมมติเราแบ่งผมแล้วเนี่ยให้เราทาลงเลย ไม่ต้องใช้กิฟนะครับเพราะว่าผมสั้นใช้กิฟไม่ได้นะนี่ ป้ายครีมลักษณะนี้นะครับทาลงอย่างเดียวนะครับ เว้นโคนด้วย ศูนย์จุดสาม มิล <laughs> และใช้หางหวีนะครับ กรีด ให้เป็นช่อนะครับบางๆครับนี่แล้วปาดเปิดขึ้นไปครับนี่แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาอีกครั้งนะครับนี่ นี่ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ทำทีละส่วนนะครับนี่ ก็จะ ได้สีผมที่เท่าๆกันนะครับ การฟอกก็จะง่ายขึ้นในฟอกผมสั้นก็ฟอกได้นี่ลงสีนะครับ นี่นะนี่เดี๋ยวเราก็จะใส่บอล ไปกับสีเลยนี่ครับ เนี่ยตวงใส่ถ้วยนะนี่โอเค นี่ครับเราคน คนให้เข้ากัน อ่านี่นะครับคราวนี้เราก็ทาเลยนี่ครับทาง่ายๆครับเนี่ย นี่ครับ ก็ทาแบบนี้แหละ ทาแบบเหมือนตอนฟอกนะนะครับ นี่แล้วคราวนี้ให้เราแบ่ง แนวตั้งแบบนี้ก็ได้นี่อันนี้จะทาง่ายแล้วคราวนี้เราก็เปิดทาไปทีละ ทีละช่อเลยนี่จะง่ายครับใช้หวีด้วยได้ ไม่ผิดกติกานี่ นี่ครับ นี่แล้วคราวนี้เราก็ เปิดทีละหน่อยครับนี่แล้วเราก็ทากลับมานี่แค่นี้เอง นี่ครับ เวลาลงสีมันจะติดพร้อมๆกันนะครับนี่ นี่ครับ ค่อยๆตักครีมแล้วก็ทากลับมาครับ เนี่ยครับลองทำดูทำจนครบทุกส่วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะง่ายขึ้น
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer.
ป้ายจากปลายนะฮะเนี่ยปลายผมนะครับป้ายเข้าไป นี่ ไม่ต้องติดหนังศีรษะนะครับห่างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตรฮะเนี่ย นี่เสร็จแล้ว อันนี้รอยต่อนะครับ นี่เดี๋ยวมานี่ อันนี้รอยต่อนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องทามาหมดหรือไม่อยากห่อฟอยล์นะครับนี่เราก็จะทา ลักษณะนี้นะครับ ทามาเชื่อมถึง ถึงรอยเลยนี่ ง่ายๆ ไม่ติด หนังศีรษะเหมือนเดิม นี่นะครับ นี่ ก็ทามาถึง รอยต่อพอดีนี่ครับด้านล่างเราก็ยกขึ้นครับ นี่ครับ เน้นใช้ปลายแปรงนะครับเนี่ย หลังจากนั้นใช้มือนะครับนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ในการเกลี่ย เผื่อมันไม่ไม่ทั่วนะ อืมโอเคเรียบร้อยนี่คราวนี้รอยต่อนะครับ มันจะมีเหลือช่วงที่เป็น สีส้มอยู่นี่มันจะมีหลายระดับมันจะไม่เท่ากัน เราก็จะทาตรงนี้ ต่อมาอีกนะครับ นี่ครับเว้นปลายไว้เพราะเดี๋ยวปลาย ไม่ได้ทาละ ต้องไปล้างก่อนแล้วมาทำตรงนี้ เดี๋ยวช่วงดูช่วงผมสั้นนะครับ คราวนี้มันจะทายากนิดนึง แต่ให้เราทาอย่างนี้เลยนะครับ สมมติเราแบ่งผมแล้วเนี่ย ให้เราทาลงเลย ไม่ต้องใช้กิฟนะครับ เพราะว่าผมสั้นใช้กิฟไม่ได้นะ นี่ ป้ายครีมลักษณะนี้นะครับ ทาลงอย่างเดียวนะครับ เว้นโคนด้วย ศูนย์จุดสาม มิล <laughs> และใช้หางหวีนะครับ กรีดให้เป็นช่อนะครับ บางๆครับนี่ แล้วปะเปิดขึ้นไปครับนี่ แล้วก็ใช้แปรงนะครับ ทาอีกครั้งนะครับนี่ นี่ทำแบบนี้ไปจนครบนะครับ ทำทีละส่วนนะครับนี่ ก็จะได้สีผมที่เท่าๆกันนะครับ การฟอกก็จะง่ายขึ้นในฟอกผมสั้นก็ฟอกได้ นี่ลงสีนะครับ นี่นะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่บอลไปกับสีเลยนี่ครับ เนี่ยตวงใส่ถ้วยนะนี่โอเค นี่ครับเราคน คนให้เข้ากัน อ่านี่นะครับ คราวนี้เราก็ทาเลยนี่ครับ ทาง่ายๆครับเนี่ย นี่ครับ ก็ทาแบบนี้แหละ ทาแบบเหมือนตอนฟอกนะนะครับ นี่แล้วคราวนี้ให้เราแบ่งแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ นี่ อันนี้จะทาง่ายแล้วคราวนี้เราก็เปิดทาไปทีละ ทีละช่อเลย นี่จะง่ายครับ ใช้หวีด้วยได้ ไม่ผิดกติกา นี่ นี่ครับ นี่แล้วคราวนี้เราก็ เปิดทีละหน่อยครับนี่ แล้วเราก็ทากลับมา นี่ แค่นี้เอง นี่ครับ เวลาลงสีมันจะติดพร้อมๆกันนะครับนี่ นี่ครับ ค่อยๆตักครีมแล้วก็ทากลับมาครับ เนี่ยครับ ลองทำดูทำจนครบทุกส่วนเลยนะครับ นี่ครับ ก็จะง่ายขึ้น
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer.